โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม
อยากเล่าเราขอเล่าหน่อย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เพราะว่าเราได้ครับผมโฟร์ฟัน
อย
อยากนะคุณแจ๊ด
ากเล่า
อ้าวอ้าวอ้าว บอกแล้วจะกินเหล้ามาตอนถ่ายอยากกินเหล้ามาคุณแจ๊ดหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
ผมเนี่ยเป็นลมแดดฮะ
อ๋อ
ผมเนี่ยวิ่งหนีสายตำรวจมามึงก็ไม่ช่วยกูไอ้ห่า
โอ้โห ผมเป็นคนที่ตีนไววันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานแล้วก็มั่วซั่วยิ่งกว่าเดิมฮะ
ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยเรามีแขกนักสะสมของเล่นอันดับต้นๆของเมืองไทยคือจับของเล่นทีละชิ้นเนี่ยคือเขารู้เลยว่าอันไหนเป็นกระเบื้องหินอ่อนแกรนิก
โอ้โห
หินย้อยน้ำแล้วก็ อิฐมอนอะไรพวกนี้เขารู้หมด
อันนั้นเขาไปก่อสร้างเลยฮะ
เขาเป็นถึงระดับเจ้าของถอยทอย
เชิญเข้ามาดีกว่าคุณมอส
กับคุณกีถอยทอย
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ผมเชื่อได้ว่าจะมีคอมเมนต์ว่าเอาไอ้ส้นตีนนี่มาใหม่
นี่ผมติดตามคุณกีนี่มานานแล้วตั้งแต่ผมได้ตัวเท่านี้
คุณมอสเป็นเด็กขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ผมนอนหลับอยู่ว่า
อ๋อก็เลยตัวเท่านั้น
เซลใส่เอฟเฟกต์ให้ผมด้วย
วันนี้เนี่ยเราอยู่กับคนเกี่ยวกับความรู้เรื่องของเล่นทั้งทีเนี่ยเราต้องมาให้ความรู้เกี่ยวกับของเล่นฮะ
เกี่ยวกับกันดั้มมินิพาเนี่ยเขาสะสมมาหมด
ตุ๊กตายางถิงกระป๋องเนี่ยเขารู้หมด
เพียงแค่สัมผัสเท่านั้นเด็กๆถามมาหลายคนแล้วว่าพี่
พี่ทำไมฮะ
พี่ชักว่าวตอนปไหน
ป.4 เกือบไม่ทัน
ผมบอกให้คุณเข้าเรื่องนานแล้วมึงมาชักว่าวตอนไหน
เฮ้ยมันดูถูกผมอะคุณกีผมต้องวานให้คุณกีเนี่ยฟาดแล้วจัดหนึ่งดอกก่อนเลย
ผมต้องตีซะแล้วล่ะ
อันนี้แถมอีกดอกนึง
แล้วมึงตีตรงนี้ด้วย
ตีแล้วเนี่ยตีใหม่
เดี๋ยวรอพี่บอลกูมาก่อน เจอกูแน่เริ่มต้นงานกับโทคุด้วยว่ามีงานอะไรของเล่นอะไรบ้าง
อันนี้ผมเห็นรายการโฟฟันเนี่ยเขารีวิวด้วยช่วงอะไรนะ
อยากเล่า
ไปเลย
มาเล่นคุณมอส
โอเค
ก็จะมีงาน DX ทั้งเซนไตทั้งไรเดอร์แต่งาน DX ของเซนไตเนี่ยเขาจะมีหลายประเภทมากเพราะอย่างว่าเซนไตเนี่ยมีหุ่นยนต์ว่ะ แล้วก็มีที่แปลงร่าง มีอาวุธโอ้โหแอปพลิเคชันเสริมเยอะมากพวกของเล่นอันนี้นะฮะผมรู้สึกว่าผมจะขายมาอยู่ประมาณสักประมาณ7 ปีได้
7 ปีที่ต้องลำบากอดทนมัธยัสถ์ตัดหญ้าเขาเรียกว่าเอาให้อภัยโทษให้ได้
อันนั้นเขาคุกเลยฮะ มาเริ่มที่งานที่คนรู้จักงานแปลงร่างกันดีกว่า
แปลงร่างเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าเป็นอะไรที่ขายดีมากสมัยนี้เนี่ยเสียง BGM มีสอดแทรกเข้ามาในของเล่นแล้วนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเสียง BGM เนี่ยมักจะออกกับงานพวกแบบงานสเกลใหญ่ๆงานแบบ1 ต่อ 1อะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ร่างแปลงร่างธรรมดาเนี่ยออกใน DX แล้วคือน่าเล่นมาก
เฮ้ยมึงมองค้อนกูทำไม มองทำไม
ยังไม่มองอะไรเลย
เฮ้ย
โอเค
คุณน้อย
เราเจอ
เมื่อกี้เฉียวหน้าวะ
งาน DX แบบที่แปลงร่างอุปกรณ์ไรเดอร์สมัยใหม่เนี่ยร่างสุดยอดนี่มีเสียงพระเอกด้วย
แต่คุณกีเนี่ยจะมาฝั่งของกันดั้ม
โมเดลเดี๋ยวคุณรู้หมด
พอประมาณดีกว่า
คือจับนี่รู้เลยว่าซิงหรือไม่ซิง
ก็พอเช็คได้นะ
โอเคไอ้คุณกีได้อะไรแบบนี้ก็ไม่ห้าม
ไม่ห้ามผมหรอกคุณ
แล้วพวกงานโมเดลมันมีอะไรบ้างคุณกี
ส่วนใหญ่เนี่ยจะแบ่งเป็น2 part ที่ผมได้สัมผัสเป็นตัวนะ มี part งานจุดขยับกับงาน figure ธรรมดาที่เป็นแบบว่า action ปกติเลย สมมติ GO เนี่ยจะมีท่า action ของเขาอย่างเงี้ย ก็จะเป็นท่าอย่างนี้เลยสำหรับงาน figure ธรรมดางานจุดขยับเนี่ยโอ้โหมันจะ action ได้หลายอย่างพร้อมกับแอปพลิเคชันเสริมมาอย่างเช่นพวกมือเปลี่ยนอาวุธอะไรพวกนี้เป็นต้น
ซึ่งคุณกีเนี่ยเก็บงานพวกนี้ครบหมดละ
ยังไม่ครบ
บอกเลยว่าคุณกีเนี่ยเปิดร้านที่ว่าสถุนทอย
ทอยครับคุณ
นี่ดูจากเสื้อ
ดูจากเสื้อนี่
เสื้อ
มาขายของกันเลยทีเดียวตัวละ250 บาท
ข้างหลัง
ข้างหลังนี่
เขียนว่า
อีกแค่10 บาทก็จะเป็นของคุณละ
โกหกอันเนี้ยผมบอกให้เลย เขาปิดมาเนี่ยพอคุณจะนับปุ๊บคุณไปเอาของเล่นข้างหลังมาเล่นอีกไม่ปิดให้เขาที
ผมนี่จริงใจเผื่อคน delay อะไรเงี้ยมันเป็นการไลฟ์สดไง
แล้วในการไลฟ์สดเนี่ยมีคนมาป่วนเยอะไหมหรือว่าท้อไหมตอนทำแรก
มีแบบว่าบิดมีชิ่งกันบ้างนะเหมือนคุณแจ๊ดที่ไม่ไปบิดเขาแล้วไม่ตอบ inbox อะไรเงี้ย
สารเลว
สารเลว
คนอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้
ไม่ได้ หนังหมา
เจอคนแบบนี้นะสังคมแบบนี้แย่มากฮะ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบไรเดอร์มากหลักๆเลยเนี่ยผมจะเป็นคนเก็บพวกเกี่ยวกับไรเดอร์ ผมเนี่ยจะไปทางพวกโซน Figuarts
สาย Figuarts เนี่ยก็คือแบบว่ามาติดต่อของคุณได้
คุยส่วนตัวก็ได้อะไรเงี้ยตอนนี้ราคา Figuarts ก็ใช่ย่อยนะ
แล้วมีตัวไหนบ้างที่ตอนนี้กำลังราคาสูง
บอกเลยว่านี่พูดถึงพี่บอลนะลูกรักเพจเขาเลยฮะเขาไปเลยเด้อดิเคโต
ตอนนี้นี่ดีเคราคาแพงมาก
ล่อไป 28,080 เยน
เงินไทยเท่าไหร่ฮะ
เงินไทยนี่อยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท
โอ้โห
นี่ SSF นะสมัยก่อนเนี่ยในไทยเปิด pre-order กันเนี่ยราคาเป็นประมาณ 2,000
ตอนนี้ราคาพุ่งขนาดนี้
ตอนนี้ราคาพุ่งเลย
แต่คุณแจ๊คต้องเก็บสะสมแล้ว
แต่ว่าผมซื้อไม่ซื้อคุณกี่แน่นอน ไอหานี่ผมบอกให้เลยนะติดต่อกับมันอ่ะมันชาร์จราคาแดกเปล่าอิ่ม
เอาง่ายอยากเข้าไปที่เพจถอยๆเลย
เปิดราคาก็แพงแล้ว
อีก10 บาทก็จะไป
ขี้โม้
คำถามจากเด็กๆมาอีกแล้วบอกว่าคนรักของเล่นเนี่ยมันดูปัญญาอ่อนไหม
ผมมองว่าของพวกเนี้ยนะฮะมันเป็นของสะสมครับ คุณคิดเหมือนผมไหม
เหม็นไหมฮะเหม็นเมื่อกี้เหม็นไหม
ก็ ผมกั้นหายใจทันนะ
ผมบอกแล้วมันของจริง ไม่เชื่อกู ของจริง
ผมมองว่ามันไม่ปัญญาอ่อนนะบางคนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเขาไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรพวกเนี้ยที่จะซื้อแล้วตอนเด็กๆของพวกนี้มันแพงจริงๆนะค่าเงินมันแพงจริงๆช่วงนั้นกินข้าวได้หลายจานเลยนะฮะถามว่าสมัยนี้ก็แพงไหมมันก็แพงแหละพอเราโตขึ้นเนี่ยความชอบอ่ะมันก็โตไปตามเราจริงไหมครับพอมันมีของเล่นมาเราเห็นปุ๊บเราก็อยากเก็บสะสมผมมองว่ามันเป็นของสะสมครับ
พอเรามีเงินเนี่ยเราค่อยเก็บไงทำงานก็ค่อยทำงานเก็บเงินซื้อไปอะไร
ทำงานเก็บเงินไปตีกะหรี่
แล้วทำไมคุณมอสรู้ฮะ
กูก็ไปกับมึงนี่แหละ
นั่นไงที่หลังมึงชวนกูไปด้วย
เสียแพงสุดคือค่าคนเชียวอ่ะ
คนเล้าเยอะแหละ เล้าอะไรนักหนา แล้วงานอุลตร้าแมนนะคุณได้เก็บบ้างไหม
งานอุลตร้าแมนอันนี้มี plan ครับมี plan เพราะว่าถามว่ารู้เรื่องอุลตร้าแมนไหมไม่รู้เลยแต่พอมารู้เนี่ยรู้เพราะช่องนี้เลยช่องอะไรบอกเข้าไป
ช่อง4 of Fun ครับผมเย้
ผมว่าคุณมอสน่าจะเมาเกินขนาดแล้วถ้าเกิดตรวจเนี่ยเจอแน่นอน
บอกเลยว่าคุณขีเนี่ยมีเพื่อนมาด้วยคือเด็กข้างไข่สั่งอะไรทำหมดคุณปอนจากช่องทอยสถุนนะผม ครับผม
โอเค
สวัสดีครับเป็นคนใช้ครับ
คนใช้
ก็
แล้วอาวุธกูไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
อันนี้เป็นคุณปอนบอกว่ามีอะไรไม่รู้ทิ่มตูดอยู่
ผมไม่รู้สึกครับไม่รู้สึก
เมื่อกี้พูดถึงอุลตร้าแมนใช่ไหมผมก็มี plan ที่จะเก็บเหมือนกันอย่างที่แปลงร่างนะที่แปลงร่างอุลตร้าแมนเนี่ยน่าสนใจมาก
ก็ตอนนี้ก็มีทั้งงาน DX ธรรมดาแล้วก็งานรีเบคก้าด้วย
วิรีเบคก้านี่ผมอยากได้มาก
คุณปอนมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีครับ เดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่า
ขอบคุณคุณปอนด้วยนะฮะ
ที่กดไปเต็มๆเลยนะ
นอกจากงานพวกงานแปลงร่างในงาน Figuarts มีไหมฮะสำหรับงานหุ่นพวกอุลตร้าแมนเนี่ย
เมฮะตอนแรกเนี่ยต้องบอกก่อนหุ่นอุลตร้าแมนเนี่ยเขาทำมาเป็นงานอุลตร้าแอคเป็นงานจุดขยับเลยแต่ตัวเนี่ยจะสเกลสูงกว่า1:12หน่อย ถ้าเปรียบเทียบกับสเกลกับพวก SSF นะจะสูงกว่างานก็จะออกแนวแบบการ์ตูนหน่อยส่วน SSF เนี่ยที่มาทำเนี่ยรู้สึกว่างานเขาเนี่ยจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย สวยงามมากถ้าผมเก็บอุลตร้าแมนออฟเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยอันนี้ผมฝากรายการผมได้
ได้
ก่อนไปฝากหน่อย
รายการของผมนะครับเล่นเกม
ลิ้นเป็นอะไรลิ้นเป็นอะไร
ลิ้นเป็นไรคุณลิ้นเป็นไร
มันเกี่ยวไอ้หากิน
ไอ้กูใจไม่ค่อยสดใสเลยวันนี้เป็นไร
ก็มึงลุมกันนะ วันนี้วันของมึงวันหน้าแต่วันของกู ผมไม่มีอะไรพูดแล้ว
ก็พวกกูแจ๊ชอบกินเหล้ามาในกอง
ผมหนีสายมา
ไปสายมันหน้าแดงกันนะ
ลมแดด
สายนี่ที่ผมเข้าใจนี่คือเขามาไม่ทันใช่ไหมคุณ
มุกไม่ฮา
ก็เป็นการบ้านของผมสำหรับการเชิญแขกรับเชิญที่รู้เกี่ยวกับของเล่นมากมายมหาศาลแทบจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย
โอ้โห
คุณกีสถุนถอย
ถอยครับผมถอย
คิดว่าหลายคนก็อาจจะเอียนละอาแล้วก็บอกว่าไม่ได้อะไรจากนี้เลย อาก็ตีอยู่นั่นแหละ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมเข้ากดไลค์กด subscribe มาได้ ใครไม่ชอบก็คอมเมนต์ลงมาได้ก็บอกว่าพานอกเรื่องตลอดเหมือนจะเข้าเรื่องนะ แล้วก็พานอกเรื่องออกไปอีก ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้แล้วก็บอกว่าทำช่องโทเขาเสื่อมเสีย
เป็นเพราะคุณแจ๊ดเลยผมว่า
ใช่มึงเนี่ย
แล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
เฟซบุ๊กแฟนเพจโฟร์สตูดิโอของเราเนี่ยนะผมมาคุยกับเราแต่นักก็ไม่ตอบแล้วทำไมมึงถึงไม่ตอบเขา
มึงอ่ะ
เพราะว่าผมไม่มีความรู้ด้านนี้ไง ความรู้ผมน้อย ต้องให้คุณมอสเนี่ยที่มีความรู้เยอะเนี่ยมาตอบ
แข
วันนี้ก็ไม่ฝากแล้ว
ขอตัวลาตรงนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายผมเย้
เอ้ยอุ้ย